สวัสดีค่ะ วันฤกษ์ดี วันดี ปฏิทินดูฤกษ์ประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 มีดังต่อไปนี้ค่ะ ฤกษ์ดีในการที่จะเปิดกิจการนะคะ วันที่ 1 6 10 12 18 24 27 และ 30 ค่ะ ฤกษ์ดีในการที่จะจัดงานหมั้นนะคะ วันที่ 1 6 8 10 15 17 20 และวันที่ 26 ค่ะ ฤกษ์ดีที่จะจัดงานแต่งงานนะคะ มีดังต่อไปนี้ วันที่ 2 8 14 17 19 22 25 27 และวันที่ 29 ค่ะ วันฤกษ์ดีเหมาะที่จะขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันที่ 1 6 8 14 17 18 20 26 และวันที่ 30 มีนาคม ปีพ.ศ. 2566 ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีในเดือนมีนาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ